เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปรีชา ลาภารัตน์ สหกรณ์จังหวัดยโสธร พร้อมด้วย นายประภาส สังขาว นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรกุดชุม จำกัด พร้อมมอบนโยบายการดำเนินงาน แนะนำ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ และพบปะกับคณะกรรมการดำเนินการ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการสหกรณ์ อีกทั้งตรวจเยี่ยมการใช้ประโยชน์เครื่องจักรกลการเกษตร อุปกรณ์การตลาดที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ เช่น ฉาง ลานตาก รถแทรกเตอร์ อีกทั้งพบปะกับสมาชิกสหกรณ์ พร้อมให้นโยบาย เน้นการสร้างอาชีพเสริมให้กับสมาชิก สร้างรายได้ และเยี่ยมชมการดำเนินงานของสหกรณ์ ณ ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรกุดชุม จำกัด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร